สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ สิบถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ การได้รับโอกาส หรือมีสิ่งที่ดีเข้ามานะคะ มีโอกาสเกิดขึ้น ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้รู้สึกปลอดภัย รู้สึกมั่นคง เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงนะคะ หรือหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปนะคะ กำลังงอกเงย ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ มีความหวังมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับโอกาสดีๆกำลังมาหานะคะ ใครที่ตกงานมองหางาน หรือมองหาช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ทั้งกายและใจนะคะ พร้อมที่จะรับกับโอกาสทุกอย่างที่เข้ามานะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวพฤษภมีโอกาสได้แสดงฝีมือ ดึงดูดนะคะ เรื่องของความสนใจกับคนรอบข้างได้ดีนะคะ มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้ปรับเงินเดือนเพิ่ม ใครที่อยากเจรจาเรื่องการลงทุนเรื่องทรัพย์ หรือว่าขอเงินเพิ่มเติมนะคะ เงินช่วยเหลือต่างๆ ช่วงนี้ก็เหมาะ ใครที่อยากเปิดกิจการนะคะ ลงทุนค้าขาย ลงทุนธุรกิจใหม่ๆ ช่วงนี้ก็ทำได้เช่นกัน การเงินนะคะ มีโอกาสได้โชคลาภลาภลอย บางรายเกี่ยวกับเงินก้อนเงินมรดก หรือเป็นช่วงที่มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ มีการบริหารจัดการได้ดี บางรายก็มีข่าวดีนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้น ช่วงนี้ก็เหมาะกับการเก็บออมนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ จะมีสุขภาพที่ดีนะคะ มีพลังกายพลังใจพร้อมลุยเต็มที่ ที่ป่วยก็จะหายฟื้นตัวได้เร็วนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ พบรักกับคนที่ทำงานเก่งนะคะ คนที่มีความกระฉับกระเฉงคล่องตัวนะคะ ก็จะดึงดูด หรือคนที่เล็งๆกันอยู่นะคะ ก็จะมีการแสดงออกที่ชัดเจนมากขึ้น ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นช่วงของการช่วยกันสร้างครอบครัวนะคะ ให้เป็นปึกแผ่น ความรักมีความสุข มีความมั่นคงมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ